สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เหมียวลักขณาสู่ทุกคนจ้าได้ยินบ่ เมื่อนี้นะคะ เราจะพาทัวร์โรงพยาบาล
เบิ่งเด้อพี่น้อง ที่จริงเป็นปกตินี่เป็นมื้อหมอนัด
แม่
หมอนัดมาแล้วบัดทีนี้
กับนอนโรงพยาบาลเฉย
หมอมาตรวจครรภ์มาอัลตราซาวด์ อัลตราซาวด์ อันนี้ได้นอนโรงบาล เพิ่นร้อนญ้อนคลอดเดะเบาหวานขึ้น
น้ำตาลสูงอย่าว่าเบาหวานขึ้นมันน่ากลัวประมาณน้ำตาลในเลือดสูง
เป็นจั่ง ถู
สูงเท่าไหร่ร้อยร้อยห้าสิบเจ็ด
เป็นจั่งใด หือ
สูงร้อยห้าสิบเจ็ด
แล้ววันนี้เป็นจั่งใดก่อน
ฮะ เขามาตรฐาน
อั่นซาวซาวเป็นจั่งใดก่อนซาวซาวมื้อนี้
โอ้ยเดี๋ยวจะซื้อว่าจะซื้อฟัง อุลตราซาวด์วันนี้นะคะคุณหมอบอกว่าเป็น ผู้ชาย
ที่แรกเป็นจั่งใดก่อน
ที่แรกที่แรกว่าเศร้าเศร้า
ซาวที่แรก
เศร้าบางหันมิดได้สองเพศตอนแรกว่าได้ได้ผู้หญิงพะนะพี่น้องเห็นเป็นอีปีพะนะเศร้าไปเศร้ามาบัดไข่พอรอขึ้นมันหนีบไว้ทั้งไต
อืมก็เลยพอได้ลุ้น
บัดทายไป ทายไปทางไหมโอ้ยผู้ชายผู้ชายทีนี้ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแล้วผู้ชายเพิ่น เพิ่นว่า
ก็เลยพอได้ลุ้นว่าสิผู้ใดผู้หญิงหรือผู้ชาย
พอได้ดีใจอยู่ช่วงหนึ่งอยู่
นั่งสำบายบ่นั่งรถ
บ่อยากนั่งปานใดจ้ะ บ่อยากนั่งปานใดจ้ะ ไปนอนด้วยกันแล้วพี่น้องคือจังรอบรอบว่าหันก็ไปนอนนอนสองสองคืน รอบนี้ก็น่าจะสองคืน เก่าล่ะ
อืม
ไปนอนให้เขาเจาะ
นอนคุมน้ำตาลเพราะว่าคุมคุมเองบ่ได้
คุมเองว่าได้พี่น้อง คือกินคือกินคือกินนั่นปิ้งปลา ห้อยเกียร์ซื่อๆปิ้งปลายายเผาห้อยเกียร์ซื่อคือเบาหวานคือขึ้นวะ
เออเราก็กินน้อยน้อยเราก็กินบ่ได้กินอิหยังหลาย แต่ว่าคือว่าล่ะเนาะจักอันใดมีแป้งมีน้ำตาลแหน่เราก็บ่รู้จัก
อืมมันแต่มันมันเขาก็บ่รู้จักว่าแนวอาจแต่ว่าเขารสหวานมันก็สิมีน้ำตาลหลายจ้ะ แต่ว่าเป็นหยังหลายล่ะพี่น้องคะนอนคุมน้ำตาลคือสองมื้อเท่านั้น
สองมื้อ
นอน กินข้าวฟรีสองวันนะคะ
เพิ่นบอกกำหนดคลอดไป
ฮะ กำหนดคลอดอ่ะ <laughs> บ่ทันรู้จักพี่น้องเดี๋ยวต้องรอเบิ่งอาทิตย์หน้าอาจจะได้ผ่าอาทิตย์หน้าแล้วเบิ่งก่อน
น้ำหนักตัวทารก
น้ำหนักน้ำหนักตัวตอนนี้สามกิโลสองขีดค่ะ
โอ้ป๊า
สามโลสองแล้วนะพี่น้องนะเออ
ปานนั้นติ เอ้าพอออกแล้วตัวนี้สามโลสอง
ไอ้จัมโบ้จัมโบ้หมอว่าปกติคือ มาตรฐานเด็กไทยคือสองพันห้าร้อยกรัมนะคะ แต่ว่าสั้นนี่แล้วนี่สามโลสองแล้วขนาดขนาดบัตเตอร์เนตอันนี้สามสิบหกสัปดาห์ด้วยเนี่ย
ถ้าครบกำหนด
ซ่อสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสิบสี่โลสี่โลได้
อืม เพราะว่าหมอเขาเจ้าบ่ให้ตัวใหญ่ปานใดซุมื้อนี้
แม่นเพราะว่ามันออกยากคันเนี่ยอันนี้คันออกเองบ่ออกยากแล้วเดะนะ
ออกบ่ได้แล้ว
เพราะว่าสองประมาณสองโลเจ็ดสองโลแปดถึงสามโลนี่มันสิแต่สามโลก็ออกยากอยู่เดะ
อืม
อันนี้ตอนนี้ก็เราก็ปาเข้าไปสามกิโลสองขีดแล้วนะคะดีกับเราอุ้มง่ายคันพูดหน่อยแล้วมันก็อุ้มยากไง
เต็มไม้เต็มมือเนาะ
เออเต็มไม้เต็มมือจำม่ำนี่เด็กอ้วนที่บ่รุ่นนี่ไอ้ด้า
สรุปบอกเลยบ่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายพุ่น
รุ่นนี้คือเก่า
คนก็ถามนี่ล่ะนี่ล่ะก็สิว่าจักเพิ่นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
บ่แม่นตอนแรกมันคือเป็นผู้หญิงมันเป็นรูปอีปีอีหลีเลยเด้เห็นมันเป็นแพงแบงพางามจังซี่เลย
อืม เออ
เป็นคือจังรูปอีปีเลยบัดทีนี้พลิกมาอีกลายหนึ่งจั่งใดจั่งเป็นกลมๆขึ้นมาอาจจะเป็นเขากำกำปั้นก็ได้
อืม
มันก็ยังบ่แน่ใจเดะอันว่าผู้ชายก็บ่ทันได้แน่ใจคือกัน
อืมนี่ล่ะคนถามก็ว่าจักผู้หญิงผู้ชายก็เลยตอบบ่ได้
มันเป็น อืม บัดนี้มันเป็นแบบกลมๆขึ้นมาอ้าวผู้ชายนี่นี่ไง
ผู้ชายหกสิบบ่อย่างหนึ่งก็ผู้หญิงจั่งซี้แหมเพราะว่าเราก็ซาวในท้องเราก็บ่เห็นเพศที่ชัดเจน
เออ อืม แต่ว่าเบิ่งรูปแรกหมอชี้ให้เบิ่งเลยเด้หมอก็เอามือชี้เบิ่งนี่ไงเนี่ยมันเป็นกีบมาจั่งซี้
อืม
เป็นเป็นหิมเลยอะเอาง่ายๆเว้าภาษาไทบ้านว่าเป็นหิมเลยอ๋อ
อืม
เห็นชัดคือกันเด้หิมก็เห็นชัดบ่ได้ว่าเป็นลายๆเด้แต่อันเป็นหำนี่เห็นบ่ชัดเห็นแต่ไข่แต่ว่าบ่เห็นหำมันบ่เป็นมันบ่เป็นกระดอขึ้นแต่หมีพูนเป็นกระดอ
อืม เออมีผู้ชัดเจนเลย
มีผู้มีหมีพูนเป็นแบบสั้นทลีขึ้นเด้แต่ว่า
สามารถบอกได้เลยว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายของมีผู้สาวบอกว่าผู้ชาย
เออ อืมมันนอนกลางขาขึ้นสินะมันเป็นซีรีส์ขึ้นนะแต่นี่คือคันว่าผู้ชายแบบเห็นแต่ไข่เด้บ่บ่บ่ได้เห็นอีจุจูเด้แต่แม่หญิงแบบเป็นหิมแล้วก็เป็นพาลงมาจังซี่เลยแหม
อืม อืม อืม
หมอว่าอุ๊ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงแน่นอนผู้หญิงแน่นอนไปเบิ่งไปเบิ่งมาแบบเป็นกลมๆขึ้นมาเอ๊ะหรือว่ามันสิกำกับปั้นไว้ข้างขาสิบ่เป็นบ่ได้มันสิกำไว้จังซี่ติก็บ่แน่นะ <laughs> น่าจะเอากำกับปั้นไว้จังซี่ก็ได้
เออเอาคันรู้อีหลีก็ตอนออกพู้นล่ะ
รอลุ้นนี่คือเก่าพี่น้องเป็นก็ได้ลุ้นตลอดเลยบักระทึก
เอาแล้วก็ลุ้นตั่วคือจั่งซื้อเลขนี่ล่ะ
<laughs> นะแต่ว่าปกติตัวอย่างพี่น้องแล้วก็ตัวใหญ่ปกติดีนะคะสมบูรณ์แข็งแรงดีหัวใจก็เต้นดีพี่น้องดิ้นดี
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง บ่ได้นอนโรงบาล
นอนอันนี้นอนคุ้มน้ำตาลได้ซื้อ
สิได้นอนเฝ้าบ่น่ะ
ฮะแต่แต่บ่เฝ้าก็ได้ดอกพี่น้องหากินก๋วยเตี๋ยวน้ำลายอยู่
ก็สิขายของเก่าแต่ว่าสิขายน้อยลงเด้อพี่น้อง
แม่นช่วงเขาแรงสิมาพี่เนาะ
ทีละคราว
ลูกเลิกเรียนสิพามาพี่จ้ะ
นี่ก็รอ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 พี่น้องท่าหยังกัน
หืม
มาท่า
อิหยัง
ท่า
ตอนนี้บ่รอยาค่ะเพิ่นไปเอายาอยู่พี่น้อง
รอยาแล้วก็สิ
เอายาแล้วก็จะเข็นเข้าห้องนะคะ
ไปนอนเตียง ห้องแอร์นะครับ
นอนห้องแอร์พี่น้องแต่ว่าฮาลางมือก็บ่แม่นแอร์ฮาลางมือก็ย้ายเตียงคือกบ คนไข้หลายก็เลยได้ย้ายเตียงไปเมื่อเตียงว่า ย้ายไปอยู่นำย้ายก็ย้ายไปอยู่นำเด็กน้อยออกใหม่แหมมันนอนก็บ่ได้นอน
ฮ้องอยู่เมื่อคืน
ห้องอยู่เบิดห้องเบิดมื้อเบิดคืนเลย
แล้วบัดทีนี้ อั่น บ่แน่อาจสิได้คลอด เดือนใดก่อน
หึ
บ่แน่อาจสิได้คลอดก่อนเดือนตุลา
แม่นอาจจะได้คลอดประมาณ อาจจะได้พี่น้องอาจจะเพราะว่าเบิ่งคุณหมอเบิ่งก่อน เพราะว่าผ่าตัดคลอดมันมันบ่ได้รอสี่สิบสัปดาห์นะ ให้คุณหมอเบิ่งก่อนว่าถ้าปอดสมบูรณ์ก็อาจจะได้คลอดวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ
คลอดนี่เลย
แม่น
ที่จริง
ก็คือบ่ได้ออกโรงพยาบาลเลยก็คือ
อ๋อที่จริงเนาะ
หิ้วเข้าต่อ
ที่จริงเพิ่นว่าสิ ไปคลอดสารคามเนาะ
แม่นบัดนี้แต่ว่ารอคุณหมอจะเข้าอยู่ เลยรอเบิ่ง
เว้ากันไว้ว่ามื้อนี้ว่าสิไปเรียกหมอเดะพี่น้อง
เออสิไปเรียกหมอสิไปฝากพิเศษอยู่สารคามพะนะว่า
อืม
ก็เลย
นอนโรงบาล
ก็เลยบ่ได้ฝากพิเศษเพราะว่า
นี่ล่ะสาเหตุที่บ่ไป อั่น บ่ไปฝากพิเศษแต่ทีแรกก็ญ้อนว่าเพิ่นว่าเบาหวาน
แม่นก็เลยรักษาเบาหวานอยู่นี่ซะก่อน
มันยาก
ตรวจน้ำตาลอยู่นี่ก็รักษาเบาหวานมัน
ส่วนน้ำตาลเพราะว่าแต่เพิ่นนัดเพิ่นนัดมาดู๋เพิ่นบ่อยากให้ยาก
ดูน้ำตาลเบิ่งน้ำตาล แม่นสองอาทิตย์มาเทื่อหนึ่งเนาะ
อ๋อ
บัดทีนี้ที่จริงมันบัดทีนี้ต่อจากนี้ไปก็สิอาทิตย์ละเที่ยล่ะอาทิตย์ละเที่ยแต่ว่านี่คือบ่ทันได้มาอยู่
อืม
ไปเอายาอย่ามาโดนอีกว่าอะกินข้าวเที่ยงก่อนสิ ไปแวะกินข้าวเที่ยงก่อน บุรุษพยาบาล
อืมเราก็ท่าเพราะว่า มันก็หลายคิวคือว่าล่ะเที่ยงเพิ่นเพิ่นสิเร่ง
แม่นมันเหลือมันหลายคิว
เพิ่นสิเร่งใส่ให้มัน
อืม
ให้มันได้กินข้าวนะ
อืม
ใช้เวลาโดนพอสมควร
อืม
ถ้าท่าหิวข้าวบ่
นิดหน่อย
ต้องถามว่าเพิ่นมี อาหาร <laughs> คันบ่มีก็สิไปซื้อ
โอ้ สิเว้าเรื่องสิเว้าเรื่องอาหารโรงบาลเด้อบัดนี้พี่น้องแซ่บอยู่เดะ แซ่บอยู่แต่ว่าเสียหม้องเดียวคือได้น้อย
แม่นเจ้าของกินหลายโพดบ่น้อ
ฮะ บ่แม่นอาหารอาหารโรงพยาบาลอร่อยนะแต่ว่าได้น้อยเพราะว่า ควบคุมน้ำตาลเพิ่นเลยตักให้เทื่อละหลุมน้อยน้อย
อ๋อสำหรับผู้ควบคุมน้ำตาล
เจ้าของบ่อิ่มแต่เก่าเคยกินเทื่อละสามจานพู้นเนาะอยู่เรือนก็ได้เทื่อละสองจาน
อืม อยู่เรือนกิน สองจานอย่างต่ำมันปกติคือสองจาน
มื้อใดแนวกินแซ่บก็กินสามจานพู้นเนาะ
อืม
มากินหลุมเดียวมันบ่อิ่มบัดนี้ห่าลางมื้อย่างไปซื้อมาม่ามากิน <laughs>
แต่ว่าอยู่นี่มันกินหยังเพิ่นก็มันก็อบอุ่นเพราะว่าเพิ่นดูแลนะเพิ่นตรวจตลอด
รอบก่อนเป็น ดูแลดีค่ะดูแลดีโรงพยาบาลโกสุมดูแลดี
เพิ่นตรวจตลอดนะ
ตรวจตลอดมามาตลอดมาเจาะตลอดเลย เจาะเลือดแต่เด็กก็จิ้มเอาจิ้มเอา จิ้มปลายนิ้วนี่วะจิ้มเอาจิ้มเอาเขาเรียก
จนบ่มีหม้องสิจิ้ม จิ้มคักจิ้มแหน่
นอนยามมื้อคืนก็บ่เป็นตาย้านเลยพี่น้อง
มันเป็นหยังเขาเจ้าเปิดไฟตลอดบ่
อืมเปิดไฟ แต่ว่ามันก็เป็นเป็นสลัวแต่ว่าหมอนอนอยู่ในห้องนำห้องนั้นห้องนี้มีซุห้องดอกหมอนอนน่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็มาอาบน้ำอยู่มื้อนั้นไปไปเอากระปุกเยี่ยวนะ พ้อหมอ พ้อหมออาบน้ำเปิดออกมาพอดี
หมอก็อาบน้ำอยู่หั้นเลย
หมออาบอยู่นี่
ใช้ชีวิตอยู่หั้นเลย
หมอเวรก็คือใช้ชีวิตใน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 ห้องผู้ป่วยเลยก็คือมันเลยบ่เป็นตาย้านหมอก็ย่างซวนซานอยู่เบิดคืน
อืมอุ่นใจเพราะว่าโรงพยาบาลโกสุมเพิ่นก็มาตรฐานระดับหนึ่งพู้นล่ะระดับ
อืม อืม
จังหวัดพู้นล่ะ
แม่น
ตามเบิ่งอยู่นี่
ดีอยู่
เพราะเครื่องไม้เครื่องมือเขาเจ้าก็ทันสมัย
เตียงก็บ่ได้ว่าเตียงก็บ่ได้ว่าถี่กันคักจนว่าจนคิดว่าสิคันเอาห้องพิเศษคือสิบ่ได้เว้ากันซี้คันนอนจั่งซี้บัดเออบัดทรงได้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอยู่เดะสมมุติตอนคลอดวะ
ข้อดีของ
ข้อดีของห้องรวมข้อดีของห้องรวมคือเออลูกเจ้าเป็นจั่งใดลูกเจ้าเป็นจั่งใดคันอยู่ห้องพิเศษนี่คือก็เบิดมื้อก็สินอนอยู่เบิดมื้อจั่งซั้นล่ะ
อยู่รวม Google ล่ะ
ก็สิเบิ่งโทรศัพท์อยู่เบิดมื้อจั่งซั้นล่ะ
ถามแต่ Google น่ะ
แม่นแต่ว่าคันคันห้องรวมมันก็บ่ได้แออัดจนเกินไปแต่ว่าคันห้องรวมแออัดเราก็หนหวยอยู่เดะแต่อันนี้มันบ่ได้แบบแออัดขนาดนั้นนะก็แบบว่า
ห้อง
เออถามกันแบบมีหมู่จั่งซี้แหม
ห้องรวม ห้องรวมก็ต่างหากห้องรวมบ่แม่นห้องรวมผู้ป่วยทั่วไปห้องรวมคือเฉพาะเด็ก
ห้องรวม เฉพาะเด็กแล้วก็บ่หลายเตียงเดะ
แม่และเด็ก
ที่นับเบิ่งประมาณ
มีประมาณอยู่สิบกว่าเตียง
เท่าใด สิบเตียงโอ้ยบ่บ่ถึงสิบห้องนั้นน่ะ
ห้องนั้นบ่ถึงสิบ
บ่ห้องนี้ก็บ่ถึงเดะล่ะ
กับอีกห้องหนึ่งเลยมันมีสองห้องแหมเนาะ
ห้องเขาใหญ่ไว้ก็บ่ถึงสิบเดะล่ะทางนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดเตียงหนึ่ง
อืม
หกเจ็ดเตียงบ่ถึงสิบก็เลยบ่แออัดพี่น้องแต่ได้ข่าวว่าสารคามแออัด
แออัดอีหลี
ก็เลยก็เลยอั่นก็เลยคิดว่าสิเข้าห้องพิเศษตอนตอนเว้ากันทีแรกเนาะ
อืม
จองห้องพิเศษอยู่สารคามเพราะว่ามันว่าแออัดแต่ว่าคันคันได้คลอดอยู่นี่นี่คือบ่แออัดแล้วก็มีหมู่พร้อม
คือคือสบายเลย
ญาติเข้าได้ตลอดเวลา
อืม
ยกเว้นยามแบบว่ายามค่าแรงยามยามหมอมาตรวจอะคือมันก็เป็นมาตรฐานทุกโรงพยาบาลคือยามเขามาตรวจนะเขารื้อสินรื้อหยังเนาะเขาก็ให้ญาติออกซี้
อืมเอาส่ำนี้ล่ะถามหมอต่อไปเดี๋ยวสิไปหาซื้อแนวมาสู่กินคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง
แต่ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามน้องซันนี่นะเดี๋ยวเปิดเพจน้องซันนี่ก่อน
อืม
เพจเพจเด็กน่ารัก
อุตส่าห์ว่าสิไปถ่ายหมู่ยายตุ้ยเปิดวงก็คือสิบ่ได้ไปดอกพี่น้อง
ไม่ได้ไป <laughs> จ้าขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าเด้อบ๊ายบาย
เอาจั่งพ้อกันนะครับอืม